นี่โครงการแก้มลิงนี้ จะต้อง อธิบายนิดหน่อยขอแผ่นขาวๆเพื่อที่จะมาขีดให้ เพราะว่าอันนี้ดูดูจะไม่รู้เรื่องแก้มลิงน่ะมันอยู่ที่นี่ อยู่ อยู่ตรงระหว่างแม่น้ำท่าจีน แม่น้ำบางปะกง นี่ ที่แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามา แล้วก็ แม่น้ำเจ้าพระยานี่ ตอนแรกนี่กว้าง น้ำเวลาเวลาน้ำขึ้น ก็ขึ้นไม่แรงนักแต่มาถึงตรงนี้ ใกล้ ใกล้สะพานสะพานกรุงเทพ สะพานกรุงเทพสะพาน พระเจ้าตากสิน แล้วก็ สะพาน สะพานพระรามเจ็ด สะพานพระพุทธยอดฟ้า ตรงนี้แคบ น้ำมาที่นี่ น้ำขึ้นเวลาน้ำลงมา ก็น้ำขึ้น มาชนกันที่นี่ จึง ออกมา ด้านกรุงเทพด้านฝั่ง ตะวันออกนี้ไม่ค่อยเข้าเพราะว่า ตลิ่งสูงกว่า ก็เข้า เข้าแล้วก็ เมื่อเข้าแล้ว ก็ไป ไปขังอยู่ เวลาน้ำขึ้นเข้ามานี่ เวลาน้ำลง มันออกไม่ทัน ออกมาไม่ทัน เพราะว่า น้ำที่ลงมานี่ ต้อง ลงมา ให้น้ำที่มาจากเหนือลงมาด้วย จึงเข้านี่ท่าเดียว ลงไม่ค่อยลง เมื่อไม่ลงถนนที่ได้ยินมากที่สุดก็คือถนนเจริญนคร กับถนนจรัญสนิทวงศ์ ก็ท่วม นี่ ถนนนี่ท่วม ถนนสองสองถนนนี่ท่วม ท่วมเป็นเวลาสองเดือน ตรงนี้มี คลองสรรพสามิต จากปากน้ำไปถึงสมุทรสาคร ตรงนี้ไม่มีประตูน้ำ ตรงนี้เป็น คลองชายทะเล คลองชายทะเลมี มีประตูน้ำ และมี มีประตูมีที่จะลงทะเลได้ เป็นเป็นแห่งๆตรงนี้เป็น เป็นถนน ถนนสุขุมวิท เก่า ฉะนั้นน้ำที่ลงมาที่นี่ เวลาน้ำทะเลสูงน้ำไม่เข้า ก็ปิดได้ แต่เวลาน้ำลงเปิดลงได้ ก็เอาน้ำที่อยู่ข้างบนนี่ ผันมา เอาลงนี่ได้ แต่ระหว่างทาง มีถนนมี มีถนน บางนาตราด มีถนน มีรถไฟ ช่องพวกนี้ ตัน ไม่ผ่านไม่ไม่ค่อยได้ แล้วก็มี ตามทางนี้ก็มีหมู่บ้านจัดสรร มีหมู่บ้าน ระหว่างทางก็มีหมู่บ้าน ตรงน้ำจึงลงไม่ได้อันนี้ถ้าทำให้น้ำลงมาได้แล้วมาที่นี่สูบออก น้ำนี้ก็จะออกได้เร็ว ทางนี้ทำไม่ได้ เพราะไม่ไม่มี น้ำลงมาที่นี่ น้ำทะเลเข้ามา หนุนไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะ ระบายน้ำที่ที่อยู่ที่นี่หรือ ที่อยู่ในในบริเวณนี้ แล้วระหว่างนี้ มี มีถนน ถนน แล้วก็มีมีหมู่บ้านมี มี โรงงานตลอดทาง มีถนน ไปนครปฐม ไปสามพราน น้ำที่ลงมาจากจากทางนี้ ไม่สามารถจะลงได้ คลองคลองทวีวัฒนาลงมาทางนี้ นี่ทะลุไม่ได้แล้วมาถึงตรงนี้ก็มามาตรงอยู่ที่นี่ เพราะว่าน้ำ น้ำมันขึ้นไป โครงการแก้มลิงก็คือจะทำ กั้น สองข้างนี้ และ จะให้น้ำ ที่ลงมาจากที่นี่ ทะลุ มี มีประตูน้ำ แล้วเอาลงไปได้ แต่สำหรับอย่างนี้ จะต้องทำให้ มี บริเวณที่จะกักน้ำได้มากๆ จึงต้องทำโครงการ กั้น ตรงนี้แล้วอาจจะทำเป็นเป็นคันลงมา นี่เป็นคันลงมา แล้วตรงนี้ก็เท่ากับเป็นคัน เวลาน้ำ ในทะเลสูงเราก็ปิด แล้วก็สูบน้ำออก เวลาน้ำลงเปิดน้ำก็ออกได้ อันนี้เป็นเป็นหลักการ แต่ว่าโดยที่มีประชาชนอยู่บ้างที่นี่ เราก็จะต้อง ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนจึงทำเป็นอย่างนี้ ทำ ทำเป็น เป็นคล้ายๆเป็นแท่น เป็นแท่นโดยที่ปกติ เดี๋ยวนี้ ที่นี่เป็น นาเกลือ เดิม แต่ว่าทำนาเกลือไม่ได้แล้ว เราเป็นนากุ้ง นากุ้งก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะว่าน้ำโสโครกมันลงมากุ้งก็ ก็อยู่ไม่ได้ เดี๋ยวนี้ทำนากุ้งนาปู ก็ไม่ใช่นาปูแต่เอาปูจากที่อื่น มามาปล่อยไว้ที่นี่ เป็นธนาคารปู เป็น คือไม่ไม่ใช่เลี้ยงปูเลี้ยงปูไม่ได้ เพราะว่าน้ำมันเสีย ถึงอันตรายมากว่า ปูที่อยู่ที่นี่ กินน้ำโสโครก แล้วคน รับประทานปู ก็ปวดท้อง อันนี้มีชื่อเสียงมานานแล้วปูสมุทรสาครนี่ ทำให้คน เป็น เป็นโรค ทางเดินอาหารได้มาก ฉะนั้น ถ้าทำอย่างนี้ทำขึ้นมาเป็นเป็นที่เป็นแท่น เป็นแท่นขึ้นมาแล้วก็ในในแท่นนี้ มีที่พอสำหรับ ให้ประชาชนที่อยู่แถวนี้ มาจัดเป็นหมู่บ้านจัดสรร และในที่แท่นนี้นะเราก็ทำ ทฤษฎีใหม่ มี มีสระน้ำ แล้วก็มีเขตของหมู่ของบ้าน ฉะนั้นพวกที่อยู่ที่นี่ เวลาปรับปรุงดินพอสมควรแล้ว ซึ่งทำ ไม่ยากนักภายในสองปี เอาดินนี่ขึ้นมาแล้วก็ทำให้แห้ง เสร็จแล้วอาจจะเอาดินจากที่อื่นมามา มาปูไว้บ้างมาล้างความเค็มของ ของดิน ปลูกต้นไม้ได้โดยเฉพาะอย่างมะพร้าว หรือชมพู่ หรือปลูกผัก เลี้ยง เลี้ยงปศุสัตว์ ในที่ อ่าง สระน้ำนี่ก็เลี้ยงปลาได้ ส่วนในที่ที่เป็น ที่ดินที่เป็นแก้มลิงนี่ที่น้ำลงมานี่ ถ้าทำนานๆไปน้ำนี้ก็จะเป็นน้ำที่สะอาด สามารถจะเลี้ยงสัตว์น้ำ